นี่ต้องเจอท่าไม่ตาย ปราณวารีกระบวนท่าที่สิบ สายน้ำไร้จุดจบ อย่าลืมกดติดตามได้ที่ตรงนี้เลยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ตรงนี้ และตรงนี้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ
เมื่อไหร่โตจะมาเนี่ยนัดไม่เป็นนัดเลย นั่นมาละ กว่าจะมาได้ นี่นายก็เป็นอย่างเขาด้วยเหรอ
เป็นอะไร
เป็นบ้าไง
นายจะไปรู้อะไรเซฟ ฉันใส่แบบเนี้ยฉันจำเป็นฉันเอาไว้ปกป้องผู้คน
ปกป้องจากอะไรอะ
ปกป้องจากปีศาจร้ายไงเซฟมันมีจริงๆนะเซฟปีศาจกับพวกอสูรน่ะแต่นายอะมองไม่เห็นหรอก
เฮ้ยเสียเวลาคุยกับนายจริงๆไปไปเรียนกันดีกว่าแล้วอย่าลืมถอดชุดด้วยนะ
มันถอดไม่ได้มันจำเป็นเซฟ
ไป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 
เซฟหยุดก่อน
อะไรอีก
ฉันเห็นอสูรแล้วบินอยู่ตรงป้าตรงนั้นน่ะ
ฟังไม่ทันเลยเพื่อน จ้า
เซฟฉันเจออสูรแล้ว
โอ้ยนายจะบ้านนายก็บ้าคนเดียวเหอะเดี๋ยวฉันไปเรียนก่อนแล้วกันเดี๋ยวเจอกันที่ห้องเรียนนะ
ไม่เข้าใจเลย
พอเหอะสิงโต ฉันชักจะทนความบ้าของสิงโตไม่ไหวแล้วนะ
ถามจริงๆนายไม่เชื่อฉันเหรอ
ใครจะไปเชื่อเราของปัญญาอ่อนพันเนี้ย
ได้ งั้นฉันจะทำให้นายเห็น นี่คือผงอสูรถ้าทาที่ตาเราจะสามารถเห็นอสูรได้
เฮ้ยฉันจะลองปัญญาอ่อนกับสิงโตครั้งสุดท้ายแล้วกัน เฮ้ย จริงอย่างที่สิงโตบอกด้วย
เชื่อฉันหรือยังล่ะ
แล้วฉันต้องทำยังไงอะสิงโตอสูรเต็มไปหมดเลยอะ
นายแค่อยู่หลังฉันไว้ แต่เตือนไว้ก่อนนะถ้านายเห็นอสูรแล้วนายอย่าพยายามอยู่ในที่มืด
โอเคโอเค
นายหลบไปก่อน
นั่นไงสิงโตหนึ่งตัว ทำไมมันมืดอย่างนี้อะ
เฮ้ยเซฟฉันบอกแล้วว่าอย่าอยู่ในที่มืด
นี่ต้องเจอท่าไม่ตาย
ปราณวารีกระบวนท่าที่สิบ สายน้ำไฟจุดจบ
นี่เราเป็นอะไรไปเนี่ย นี่เราเป็นอะไรไปเนี่ยสิงโต
เป็นไรปะเซฟ
ฉันเชื่อนายแล้วว่าพวกอสูรมันมีจริง
ก็ฉันบอกแล้วไงนายไม่ยอมเชื่อ
เออฉันขอยืมดาบนายไปป้องกันตัวได้ไหมอะ
ฉันให้นายยืมได้นะ แต่นายต้องลดความอ้วนก่อนแล้วไปฝึกฝนถึงจะใช้ได้ แต่ฉันว่านายหลบอยู่หลังฉันดีกว่าเพราะฉันไม่รู้อะว่าฉันจะให้นายฝึกเป็นใครดาบพิฆาตอสูร
เหมาะเป็นใครนะ อ๋อฉันรู้แล้วถามคนดูดูดีกว่าว่าผมเหมาะเป็นใครในดาบพิฆาตอสูร
สำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
บายสวัสดีครับ ว้า ฉันเหมาะจะเป็นใครอ่ะ
เออนั่นเลยดินายเหมาะจะเป็นใครอ่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ